แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใสนุ่มอ่อนนี่หรือ เขาเรียกว่าแสงนีออน ที่คนบ้านป่าคาดอนเข้ามานอน ลงแสง พบชายชาญชวนด้วยเชิงเจ้าชู้ พาไปเที่ยวดู แสงเลิศรู้มาก เพลิดเพลินเพลอจิตไม่คิดระแวง สุดท้ายมาเจอสีแสง ห้องตกแต่ง โรงแรม กลายเป็น แมงเม่าโง่เง่าทั่วไป ที่เห็นแสงไฟ นึกว่าเย็นชื่นแช่ม แสงนีออนสาดสะท้อนร่างสาวจ้าแจ่ม ทั้งหมดหมดที่โรงแรมแล้วเขาเลย หลบหาย ฉันนอนคอย คอยเขาก็ ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววา เหนื่อยหน่าย เจอแสงนวลอ่อนนีออนชะนา ลาแล้วกรุงเทพใจร้ายอยู่ก็อาย แสง นีออน ฉันนอนคอย คอยเขาก็ ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววา เหนื่อยหน่า เจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอาย ลาแล้วกรุงเทพใจร้าย อยู่ก็อาย แสง นีออน ขอบคุณครับอายแสงนีออนฮะจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอบคุณแดนเซอร์ด้วย ขนหลุดปะเนี่ยไม่ใช่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่าปิดไฟนีออนนะแม่ ไปกินแว่วๆนะใครจะจุดปลั๊กเมื่อกี้ ขอบคุณครับ จะได้ไม่อาย ไฟดับอายเลยแม่ อายเป็นสามบ้านเจ็ดบ้านเลยละขอบคุณครับ เพลงสุดท้ายฮะ รักเก่าข้างกองฟางครับ ตังหล่นนี่นะ รักเก่าเมื่อครั้งก่อนเคยออดอ้อนที่ข้างกองฟาง สองเราเคียงข้างที่ใต้ใบบังของร่มกิ่งไผ่ เคยฟังฝากดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็นปี คงลืมพี่เสียแล้วสินะ ลืมคนบ้านป่าเคยดำกล้า เอาแรงกัน คงหลงกลิ่นเงินล้านลืมแฟนทางบ้านเคยอุ้มเคยโอน ยังพี่ยังไม่ลืม ยังดูดดื่มสวัสดแน่ชัด เคยห่อข้าวต้มมัด ไปใส่บาตรเทโว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน โม วันออกพรรษา รักเก่ายายไม่กลับ ยายไปลา ไม่กลับมา คอยลองคอยท่า ไม่เห็น หน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟาง รักเก่ายายไม่กลับ ยายไปลา ไม่กลับมา คอยลองคอยท่า ไม่เห็น หน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟาง ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมครับผมครับผมครับขอบคุณทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวเล่นต่อป่ะครับอาจารย์ เล่นต่อไหม เล่นต่อ ไม่ไม่เล่นต่อป่ะเสร็จเนี่ยเล่นต่อโอเค ขอบคุณทุกคนมากครับผมวันนี้นะฮะมาร่วมกันถ่ายรูปไม่ทันไม่ทันแล้วกลับกันหมดแล้ว นะ ค่าข้าวต้มมัดอ๋อขอบคุณมากครับแหมเกือบพลาดตังค์ไว้ได้ยังไงขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับให้กำลังใจกันนะฮะแล้วก็ขอให้ท่านทานกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะฮะวันนี้ด้านกับติดหมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวพี่เขาเล่นต่อนะครับผมยังไงอยู่รอดูกันได้ฮะสนุกสนานกันครับวันนี้ด้านลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เสียงปรบมือดังสักครั้งนะครับให้กับน้องไรอันกาคอนเตครับ สำหรับแฟนๆ